ประตูวาร์ปไหม
เฮ้ยสาวเขาถามว่าพี่มี warp ไหมไอ้คำจอน
มี warp อะไรพี่
ไม่รู้ที่เขาขอ warp
พี่ไม่เปิดไมค์มาคุยกับเขาล่ะ
เฮ้ยเป้เขาขอ warp วะ
เออว่ะ
ไอ้แก่นี่ไม่เปิดไมค์คุยกับเขานะ
เอาเถอะ
ไอ้คนป้อม
เฮ้ย ไอ้เป้กูบอกว่าน้องเขาขอ warp เนี่ย
เฮ้ยพี่อาร์ตข้างบนเต็มเลย
คนป้อม
ไอ้เป้น้องเขาบอกเขาขอ warp เอ้ยได้ยินไหมเนี่ย
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตข้างบนพี่อาร์ตถ้าพี่อาร์ตโดนผมไม่ทันนะผมเคืองจัด
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งยิงดิมึงให้ warp น้องเขาก่อน โอ้แม่ง แล้วก็ขอเดินเรื่องต่อน้องแล้วเรื่อง warp บ้างไงครับเนี่ยเอาป่ะเนี่ยที่ส่งไปให้
เปลี่ยนเกมได้แล้วลุง
เฮ้ยโอ้โหพี่อาร์ตไม่เช็คหลักเลยอ่ะ
เออพี่
โถ่ไอ้โง่
โง่
พี่อาร์ตไปเร็ว เดี๋ยว
โอ้ถ้าโง่อย่างนี้กูไม่เล่นกับมึงนะเฮ้ยพี่ตัวโดดมาน้อง
เยี่ยหมวกแตกเลยเหี้ยแต่พี่อาร์ตผมไม่เห็น
นี่ไงนี่ไงไม่ไหวก็กูหรอก กูตาย
จะดาวจะดาวพี่อาร์ตตัวนั้นน่ะสวย
มันไม่ไหวกับกูหรอกเป้มึงอย่าตื่นใจมีกูอยู่เดี๋ยวกูขอวับ
โอ้โห ผมยิง
เฮ้ยสาวดาวชิบหายหมดแล้วหมดหมดหมดแล้วไม่เหลือสักทีแล้วอ้าวไหวเชล
สวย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 
เนี่ยพอน้องเขาจะแจกวับกูตื่นเต้นมากเลยกูทำอะไรไม่ถูกเลยว่ะเป้
คนป้อม
แล้วสรุปจะเอาวับอยู่ไหมเนี่ยจะจบเกมแล้วนะ นี่ไงแตก เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิยังไม่ได้วาร์ปเลยน้อง
เฮ้ยชิดผมชิดผมอยู่ข้างใต้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยปล่อยให้มันเกิดไปก่อน
เฮ้ยไม่อย่ามึงอย่าอย่าเพิ่งเอารับ
เอาวับเอาวับก่อนดีกว่าเอาวับก่อนดีกว่า
เฮ้ยเอาเอาวาร์ปน้องน้องขอวาร์ปนานแล้วเนี่ยมึงให้เขาไปสักคนดิเอา เนี่ยล่าสุดน้องไปวาร์ปเองเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้
จาจิวะคนดังนะเนี่ย
เออ
เขาไม่ได้ยินกูหรอกไม่ได้เปิดไมค์เขา
ไม่ได้เปิด
แล้วผมก็เปิด
เป้มึงเอายาหยีกูมาลบซะแล้ว ชิบหาย
ผมเปิดเอง
ดูไอ้เป้แม่งโดดแต่ละที่
ไอ้พี่พี่พี่จอนแยกไปลงบ้านทับหลังได้ป่ะพี่จอน
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ไม่ถึงไม่ทันด้วยไม่ถึงด้วย
มันมีตัวลงเหรอ
มีตัวลงบ้านรถข้างล่าง
เออไม่เป็นไร
เยอะปืนไม่มีเลยกู แบบนี้แย่เนี่ย
พี่ยัดได้เป็นอะไรอ่ะ
เอ ซี เอ็นเก้าสี่
เอาอยู่
โอ้ผมได้วีเอส
แล้วไอ้วัวเขียวของใครอ่ะ
เออ มีตัววะนะ
มันของมันของมันของมันอยู่ข้างในมันวิ่งเข้าไปข้างใน
ไหนไหนพี่จอนไอ้วัวเขียวเนี่ยของใครนี่
ในรูนี่
ตรงนั้น
ไอ้นั่นไอ้นั่นน่าจะขึ้นข้างบนไปแล้ว
ผมตะลิงหนีไปตัว
โอ้ยโดนปาดว่ะ คนปาดหน้าผมตัวนะเพื่อน
เอา
สวย ไม่มีไอ้วอลเล่นอ่ะ
ไอ้วอเขียววิจรเลยนั่นมัน
ฮะ
ถามไหมว่าใครบอกไม่รู้ไอ้เองแท้
อ้าวกูนึกว่าไอ้วอลตรงสลิงกูจะรู้ไหมล่ะ
ๆโอ้ พักพักพักนะ มึนจัดถามไอ้วอเลย แบบผมก็ไม่กล้าวิ่งไปเลย
ได้ระวังกับระเบิด
ก็รู้ไอ้แก่นี่เขาเคยทำอะไรกับชาวบ้านที่ไหน
มึนจัดเลยอ่ะ มันดักผมอ่ะ
ขยับยาวลงไปแล้ว
รออะไรล่ะน้อง
ไอ้ผมก็ไม่ค่อยกลัวเลย
ไปแล้วมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาตัวนึง
เอากับระเบิดมัน
พบศัตรูแล้ว
ไม่มีลูกกระสุนเลยนี่
ทำไมเพื่อนมากันนั้นวะ
ปตี้
ยืนชุบวงยืนชุบวงหวัดตรงพี่อ่ะ
น่าจะคนละตี้
ปกติอะ
เต้กูยังไม่มีปืนเลยกูถือ วี เอส เอส เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
แล้ววอลเอซีไปช้ามันจะไหววะเนี่ย เหี้ย
ดาว เฮ้ย
กูถือ วี เอส เอส เนี่ยกูจะทำยังไงช่วยมึงวะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวลงไปชุบเดี๋ยวลงไปชุบ
โอ้ยโดนไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตัวอื่นอีก
เฮ้ยไม่มีไอ้วอไม่มีไอ้วอ อ่ะ
หมดลง หมดว่ะแบบนี้หมดว่ะ ข้างนอกก็เกิดแล้ว
ครับโอ้ยเอ้ยกูต้องชุบร้อยพี่ฮัทว่ะแต่กูไม่ค่อยจะซื้อกระสุนเนี่ยยังไม่มีกระสุนยิงเลย
ปืนชักก็ไม่มีให้กูวิ่งไปซาร์จเขา
ไอ้ดาวดาวดาวพี่ฮัทเข้าหลังเข้าหลัง
มันเยอะมันเยอะมันเยอะมากๆน้อง
เยอะอะไรผมเอาไปสองเลยนี่
มันมีไอ้ตี้เกิดใหม่ตี้ไง
เฮ้ยมึงมีกี่เหรียญเฮ้ยมึงมีกี่เหรียญมึงเอาเหรียญมาให้กูดิ
อะไรนะ
เอาเหรียญมาให้กูดิมีเท่าไหร่โอเคไปแล้ว
เนี่ย
ไปซื้อพี
ได้ละ
อาร์ ผมหน่อยดิ
พี่เหยียบไปแล้วไง
ไม่ไม่กูขึ้นข้างบนแล้ว
โอ้ขึ้นหน่อยไหม ว้าว
จะ
เป็นดาวตกเนี่ย
หลังเนี่ย กูขึ้นมาชุบเพื่อนก่อน
มันไม่น่าดัน
พี่จอนไม่รู้เลย
ไม่
มันน่าจะคนละตี้ดันไปดันไปตัวไป
ถือวี เอส แอสยืนตู้ดิ
แหมพี่จอนมากับผมทำกลัว
กูจะขึ้นมาชุบเพื่อนไอ้บื้อ
ผมแบบตอนนี้แบบเข้ามือจัดไปก็ได้
เนี่ยโคตร
เอามือมึงก็เล่นไปน้อง
มึงขี้ฟันประวานแท้วะ
กูยังไม่เข้าอะไรเลย
แหมเมื่อคืนแล้วว่ากูจัดเลยพี่จอนไอ้เหี้ยกูบอกกระตุกกระตุก
เฮ้ยคลังแสงมีตัวอะไรแก่ให้กูมาคลังแสงเนี่ย
กำลังยึดคลังแสง
นั่นไงกูต้องออกไปช่วยพี่ฮัทละ เลยน้อง
เมื่อคืนแม่งบ้าผมจัดอ่ะไอ้พี่จอนอ่ะเนี่ย
นี่ไง
Triple kill.
มึงไม่เปิดไมค์ไงกูก็จมมึง
เออ
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้
แล้วไอ้แกบอกจะช่วยกู
ยังวิ่งไม่ถึงเลย
มันเจ็บโคตรหนักเล
ผมถือบาเลตนะพี่
จะพูดยังไงดีวะเจ็บหนักมันมันกับเราไม่เท่ากันนะ <laughs> มันตัวเดียวเองผู้หญิงไอ้แก สายตัวนึงเห็นป่ะน้อง
นั่นไงไงมันอีกตัวนึง
เปิดหัว แม่งแม่งอยู่สามสามอาทิตย์โอ้โห ไอ้แกว่าไม่เหมาะแล้วกลับทำนาย
นั่งเสือกนั่งอีกไอ้เวร
นั่งเลยผมมีเก้าร้อยแต่ว่าเดี๋ยว ผมเปิดร้อยทุกที่ไปแล้ว
ไปเล่นเลยตรงตู้ชุบอ่ะไอ้แก่โดนชาร์จละ แล้วบอกลงเลยแล้วผมซ้อนพี่เอง หลอกกูชิบหายเลย โคตรหลอกผู้บริโภคเลย สวยน้องไปเติมเน็ตใหม่โอ้โหได้เน็ตแล้วเนี่ยมันก็แบกตาย
Double kill.
โอ้เน็ตโคตรกระลวกกระแกกมากเลยว่ะ โอ้ผมยังชอบอยู่แต่เธอไม่ทำแต่ละอย่างแต่ละแนว
ไอ้เต้มึงชุบพี่ฮัทได้ไหมน่ะ
แก้ไม่หายวะผมว่า
อะไร อะไรไป
ยืนตู้รอพี่ฮัทดีกว่า
พี่อยู่ตรงนั้นพี่ไปชุบไว้แม่งอยู่ใกล้กับผมอีกผมวิ่งออกมาแต่อย่างอย่าง
โอ้สภาพเน็ตมันยังเอ่อแดกอยู่เลยมันจะไปยุ่งกับมันเถอะเต้
ครับหกร้อยเลยแล้วกันพี่ครับมาลงตรงนี้
ไปชาร์จเขาแม่งใช้
งั้นมายืน
แม่งกดซึมพอพอพอแม่เมื่อกี้บอกจะโค้งกูปล่อยกูตายพอซึมเลย
มายืน ผมชุบเพื่อนอยู่เมื่อกี้ ถ้าเพื่อนมันตายแล้วเนี่ยพี่ แต่ตอนนี้มันตายแล้วเนี่ย
กำลังยึดคลังแสง
ครับมวนมาผมยิงโดนนะ โดนจริงละ
หน้ากูตัวนึง โอ้โหเหี้ยลูกสอง
ไม่เอาส่งพี่ฮัทถูก
มันระเบิดแล้วเพื่อน
โอ้ตรง airdrop มันลูกซองอ่ะแม่งปืนธรรมดาแล้วมึงดาวมึงเป็นกล่องกูบอกเลย ทำกูเกินไป
อีกรอบดิพี่อีกรอบดิ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเพื่อน
พอพอพอแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เห็นว่ามันมีตัวตรง airdrop อ่ะครับตอนต้องขับรถไปบังมันน้องแต่พี่ไปไปซอยพี่ไปซอยเนี่ย
เฮ้ย พี่ฮัทมาที่ผมได้บอกว่าวะ
ได้เลยน้อง
ขอของหน่อย
ปล่อยให้แก
มันดาวสองนี่
ปล่อยให้แกเซิร์ฟ
งัดข้างบนถนนนะ
ตรงไหนอะ
บนถนนที่ที่มันที่พี่อะดาว
แล้วให้มึงให้กูไปเล่นตรงไหนเนี่ย
งัดไปซ้ำเอาของมันข้างบน
มันไม่มีของมั้ง
ตัวไอ้ดอกดาวพี่ฮัทตัวไอ้ดอกดาว
นี่ มันยิงผมเจ็บขนาดนี้ มีปะ
เอ็มพีห้า
ผมว่ามีเพราะมันยิงผมเจ็บจัดเลย
ขอของหน่อย
มี เอ็ม พี ห้ากำกำ เอ็ม พี ห้ากำกำเลยก็บอกเดียว
ใช่เหรอ ไอ้พี่อาร์ตเอาจับจับ
นี่
มามามา เดี๋ยวเข้าไป เข้าไปก่อนเลย
เนี่ยเมาส์ยาใหญ่ในตู้มีอยู่
damage สองพันพอดีเลย
โฟบอก โฟบอกมีจับบอก ปืนดีได้นี่
กิลคูดาว
ปืนดีได้นี่แต่จับมันก็มีได้
มาเอามาเอามามีจับสองไหม
จับสองก็มีละตัวจับสามมา
เออนั่น ไม่ก็ถามไงว่ามีจับหรือเปล่า ก็จับสาม
ที่จะเล่นอะไร เอ็ม โฟร์ ยังต้องใช้จับสามอีกเหรอ
ไอ้ฟามัส
มามามาเอาที่ผมนี่
ได้แล้วได้แล้ว
ผมปัญญาไม่ขึ้นกันนี่
มันน่าจะขับรถแล้วซื้อของได้เลยเนาะ ไม่ต้องลงรถซื้ออีก ว้าวุ่นจริง
จะซื้ออะไร ผมรู้แล้วผมซื้ออะไรเครื่องบินตัว
ๆเฮ้ยเฮ้ยยาหยีกูจะแย่ ยาหยีกูกำลังแย่ ยาหยี อย่าเพิ่งไปเลยนะคะ
ไอ้ตัวนั้นแล้ว
เพื่อนถึงยาใหญ่ให้เพื่อน
กูจะหลับอ่ะเนี่ย เล่ม
มีตัวนะพี่อาร์ตมีตัวมีตัว
ไหนอะ ตรงไหนวะ
บ้านเหลืองบ้านเหลือง
บ้านรถอะ
ไปตรงนั้น
เฮ้ยจะดาวพี่อาร์ต ตะวันเอาเงินจะดาวเลยพี่ผมเจาะให้
คิดว่าเธอแน่นอน ต้องยอมมาบอกกัน รักของเธอนั้น
ดูทดสอบ
เดี๋ยวแค่มีชิปลงมาปล้นให้มาปล้นสักอันจิ
จะดาวจะดาวพี่อาร์ตไอ้วัวเขียวโคตรเจ็บ ไอ้เหี้ยเจ็บจริง เอาหนึ่ง จะดาวอีกไอ้วัวทองเนี่ย
โดนอีกห้าสิบโดนอีกห้าสิบ
อ้าวไอ้นี่มันมาช้าตั้งแต่เมื่อไหร่
ใครอะ
ดาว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 
โอ้โหไอ้วัวทองสองไม่โคตรเจ็บเดี๋ยว
มีอยู่หลายบอยเหรอ
มันดาวไปตัวนึงแล้วนะไม่รู้ชุบกันได้หรือเปล่า
มีกี่ตัววะ
ใครมีเครื่องที่
มีผมมี
เขาเห็นตัวเองนะลงน้ำอ่ะ นี่
ดาวแล้วตายแล้ว
นี่นี่
แม่งเลยกระสุนจะหมดแล้ว
โอ้เครื่องดีดไม่มีว่ะเข้าวงยังไงวะนะ
นี่ผมมีมาดิ เนี่ยเข้าไงอะวิ่งล้อขวาอย่างเดียวเลยนี่
วงอยู่ฝั่งเรา
เครื่องดีแต่ไว้ใช้ตอนเราตันเข้าใจปะตอนตอนเราตันเราต้องปิดไอวอลแล้วก็
วง
ตั้งประตูวาร์ปไหม
ไม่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 ต้องเข้าได้อยู่เพื่อน
เอ้ยเอ้ยน้องสาวเขาถามว่าพี่มี warp ไหมไอ้คำจอน
มีวาร์ปอะไรพี่
ไม่รู้ที่เขาขอ warp
พี่ไม่เปิดไมค์มาคุยกับเขาล่ะที่จะมา
เจ็บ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 ไอ้วอลน้ำมันแตก ดาวแดงแดง ขอรักสิบคิวเป็นขวัญใจ
เฮ้ยเป้เขาขอ warp วะ
เออว่ะ
ไอ้แก่นี่ไม่เปิดไมค์คุยกับเขานะ
เอาเถอะ
จะขึ้นมาข้างบนกันดิพี่
กูเป็นต่อย ที่บนป้อม
เฮ้ย ไอ้เป้กูบอกว่าน้องเขาขอ warp เนี่ย
เฮ้ยเบียร์ข้างบนเต็มเลย
บนป้อม
ไอ้เป้น้องเขาบอกเขาขอ warp เอ้ยได้ยินไหมเนี่ย
เบียร์เบียร์เบียร์ข้างบนเบียร์ถ้าเบียร์โดนผมไม่ทันแล้วผมเคืองจัด
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งยิงดิมึงให้ warp น้องเขาก่อน โอ้ไม่
เอาเลย
ไอ้แก่พากูมาเป็นกล่อง ไอ้เป้นรกจกเป็ด
มันวิ่งลงสะพานไปแล้วพี่วิ่งลงสะพานไปแล้ว
ไหนของมึงวะ
โอ้โหผมขึ้นมารัดมันไม่ทัน
แล้วก็ขอเดินเรื่องต่อน้องเรื่อง warp บ้างไงครับเนี่ยเอาป่ะเนี่ยที่ส่งไปให้
เปลี่ยนเกมได้แล้วลุง
เฮ้ยโอ้โหพี่อาร์ตไม่เช็คหลักเลยอ่ะ
เออพี่
โถ่ไอ้โง่
โง่
พี่อาร์ตไปเร็ว เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
กูถ้าโง่อย่างนี้กูไม่เล่นกับมึงนะเฮ้ยพี่ตัวโดดมาน้อง
เยี่ยหมวกแตกเลยเหี้ยแต่พี่อาร์ตผมไม่เห็น
นี่ไงนี่ไงไม่ไหวก็กูหรอก
Quadra kill.
กูตาย
จะดาวจะดาวแม่ตัวนั้นน่ะสวย
มันไม่ไหวกับกูหรอกเป้มึงอย่าตื่นใจมีกูอยู่เดี๋ยวกูขอวับ
โอ้โห ผมยิง
เฮ้ยสาวดาวชิบหายหมดแล้วหมดหมดหมดแล้วไม่เหลือสักทีแล้วอ่ะไหวเชล
สวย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 
บนป้อม
พี่อาร์ตทำไมไม่ชุบเขาอ่ะ
ชุบแล้วชุบแล้วน้องเขาโดนน้องน้องเขาโดนจัวคันเนีย เนี่ยพอน้องเขาจะแจกวับกูตื่นเต้นมากเลยกูทำอะไรไม่ถูกเลยว่ะเป้
คุณนะของหน่อย
Dominating.
บนป้อมบนป้อมบนป้อม
เราทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
มาดิ
เฮ้ยกูตายไอ้แกช่วย
เจ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ไม่ผมผมล็อกไม่ได้ผมไม่ได้ผมรออยู่ผมรออยู่
ไอ้ขวาก็ยิง
ถึงเวลาแล้วลุงห้าร้อยห้าสิบห้า
นี่ไงฟันเลอร์นักนะ
ไหนดาวพี่อาร์ต
ขวาขวาขวาที่ตัวที่มันซวยคเนียเราอยู่เมื่อกี้ เอฟ ซี มาตามกูแล้ว เนี่ย กูเห็นนะเลือดไหลแพมๆ
Unstoppable.
มันอยู่ตรงไหนอะพี่
ป้อมจะดาวป้อมจะดาวหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ยพี่อาร์ตมันยิงผมได้ยังไงอะ
ป้อม
สะพานดาวหนึ่ง
สะพานเจ็บมากตัวนึง
สะพานมีสองตัวดาวไปตัวหนึง
พี่จอน
กำลังถอยไปชุบกันชุบกันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับผมเปล่าพี่ฮัท
พอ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 เมื่อกี้แม่งก็อะไรก็ไม่รู้มึงอ่ะ โอ้ยบนป้อมเนี่ยแม่งแบบ ลองของนะเนี่ย
หมดหมดหมดแถวบ้านหมด
เดี๋ยวบนป้อมมั้ง
นี่อ่ะมันเป็นแผนครับน้องโทษที
โอ้เมื่อกี้มึงยังดาวอยู่
แล้วอยู่ไหนอีกอะ
ตัวเลย
โอ้ยมึงก็ไม่ดาวสักทีเนาะ แล้วสรุปจะเอาวาร์ปอยู่ไหมเนี่ยจะจบเกมแล้วนะ เนี่ยแตก
อ้าวไอ้ตัวสุดท้ายอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิยังไม่ได้วาร์ปเลยน้อง
เอ้ยชิดผมชิดผมอยู่ข้างใต้แน่นอนร้อย
เอ้ยปล่อย
อืม
เปอร์เซ็นต์
ให้มันเกิดไปก่อน
เอ้ยไม่อย่ามึงอย่าอย่าเพิ่งเอารับก่อน
แต่เอาวับเอาวับก่อนดีกว่าเอาวับก่อนดีกว่า
เอ้ยเอาเอาวาร์ปน้องน้องขอวาร์ปนานแล้วเนี่ยมึงให้เขาไปสักคนที่เอา เนี่ยล่าสุดน้องไปวาร์ปเองเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้
โอ้ย เนี่ยพาตีไม่ตั้งใจเล่นเกมเราเดี๋ยวมาขอวงขอวาร์ป
สองบูย่าเลยอ่ะ
กูเติมไงน้อง
เขา
ปวดหัวอยู่บ้าน
เปลี่ยนเรห้าร้อยห้าสิบห้า